ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับที่ต้องบอกเลยว่านาวิกของเราประชิดเป็นที่เรียบร้อยและมีการปักธงจุดยุทธศาสตร์ภาคตะวันออกกับบ้านชำรากที่เขมรนั้นหน้ามึนหน้าด้านครับเข้ามายึดบ้านสามหลังซึ่งตอนนี้เราก็ตับเพิดออกไปหมดซึ่งยังรวมถึงยังไม่หยุดนะครับเขมรก็ยังปล่อยสงครามเฟคนิวโจมตีไทยอย่างต่อเนื่องซึ่งรอบนี้เราถึงกับสวนทันควันและก็ชี้แจงทันควันแบบเขมรไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดประจำวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนเดี๋ยวผมเองก็จะทำการไล่เรียงนะครับตั้งแต่เรื่องตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนนะครับเป็นเรื่องที่เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะทราบกันมากๆว่าตอนนี้อัปเดตกันไปถึงไหนแล้วและสถานการณ์ล่าสุดมันเป็นยังไงหลังจากนั้นเราก็จะมาอัปเดตในส่วนของการเจรจาต่างๆนานานะครับรวมถึงการสร้างรั้วที่มีการอัปเดตพื้นที่ใหม่ออกมาด้วยโดยเรามาเริ่มจากสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยของเรานะครับโดยเฉพาะจังหวัดตราดนั้นที่รู้สึกว่าตึงเครียดในก่อนหน้านี้นะครับหลังจากหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดครับได้ตึงกำลังเข้าประชิดพื้นที่บ้านสามหลังจุดรอยต่อชายแดนกัมพูชาที่เราเนี่ยถูกล้ำไปตั้งแต่ปีสองห้าสองเก้าพร้อมกับเตรียมปฏิบัติการปักธงชาติไทยครับเพื่อยืนยันว่าแผ่นดินตรงนั้นเนี่ยมันเป็นของไทยเราหน่วยนาวิกเองครับก็ย้ำออกมาว่าเราจะไม่ถอยหลังโดยเด็ดขาดและก็ไม่เดินตามหลังฝ่ายกัมพูชาซึ่งงานนี้ครับก็เป็นหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดนั่นเองที่ก็ได้ออกมาเปิดเผยสถานการณ์ล่าสุดนะครับโดยเฉพาะบ้านหนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดว่าตอนนี้เนี่ยไทยเราครับได้เข้าประชิดพื้นที่บ้านสามหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากตรวจพบการลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยอย่างต่อเนื่องซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมจำได้เนี่ยเราเคยไปทำลายแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วตอนนั้นก็ไม่มีด่านเขมรอยู่เลยแต่ไปไปมาๆครับพอเข้าตรวจสอบอีกรอบหนึ่งกลายเป็นว่าเฮ้ยเขมรก็ยังไม่ยอมนะยังเข้ามาทำการอยู่อาศัยยังเข้ามาเพ่นพ่านอยู่ในตรงนั้นอยู่ตลอดเวลาเลยมันก็เลยทำให้ล่าสุดเนี่ยหน่วยนาวิกของเราครับก็ได้เข้าไปอีกรอบหนึ่งแล้วตอนนี้เนี่ยก็ตึงกำลังยึดพื้นที่ตรงนั้นไว้อยู่ซึ่งอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเขมรนั้นเข้ามาตั้งรกรากถิ่นฐานตั้งแต่ปีสองห้าสองเก้าซึ่งฝ่ายกัมพูชานั้นก็ยอมรับว่ามีการเข้ามาอยู่จริงแล้วก็บอกว่ายังคงต้องรอการชี้แจงแนวเขตอย่างเป็นทางการนะก่อนที่จะถอนกำลังออกไปแต่ว่าฝั่งไทยเราครับก็เตรียมกำลังทุกนายเลยและก็จะไม่ยอมให้ฝ่ายเขมรนั้นกำหนดแนวทางให้เราเดินตามแต่เราเองจะใช้วิธีทางทหารเนี่ยผลักดันและก็ให้เขาปฏิบัติตามเราโดยตอนนี้เปิดเส้นทางความมั่นคงเข้าสู่บ้านสามหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสบายใจกันได้แล้วก็มีถนนเนี่ยเข้าถึงพื้นที่จุดดังกล่าวแล้วก็พบว่าบ้านสามหลังเนี่ยเราก็ทำลายไปก่อนหน้านี้แล้วก็ไม่มีด่านเขมรอยู่เลยมีเพียงเพิงพักเล็กๆบางส่วนเท่านั้นซึ่งภารกิจต่อจากนี้นะครับก็คือเป็นการเคลียร์ทุ่นระเบิดโดยรอบพื้นที่ก่อนที่จะปักธงชาติไทยแบบเป็นทางการหลังจากถูกลุกล้ำยาวนานมามากกว่าสี่สิบปีแต่ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นนะครับเชื่อเหลือเกินว่า เขมรมีการวางทุ่นระเบิดเยอะมากนะครับโดยเฉพาะ พี เอ บี เอ็น ทู ครับที่ก่อนหน้านี้เราก็มีการตรวจพบว่าสภาพเนี่ยยังใหม่แล้วก็เป็นการลอบเอามาวางเพื่อที่จะไม่ให้หน่วยนาวิกของเราเนี่ยทำถนนขึ้นไปยังบ้านสามหลังก่อนหน้านี้โดยระยะทางรวมทั้งหมดนะครับยาวกว่าสี่กิโลเมตรคือต้องตัดถนนสายบ้านท่าเส้นตำบลชำรากไปจนถึงบ้านหนองรีตำบลชำรากเลยซึ่งก็ยังมีการตรวจพบนะครับว่าด่านเขมรนั้นก็มีการแอบใช้กล้องส่องทางไกลและก็ใช้โทรศัพท์เนี่ยมาบันทึกภาพอย่างต่อเนื่องขณะที่ไทยเราทำการเคลียร์พื้นที่บ้านสามหลังของเขมรที่ลุกล้ำขึ้นมาอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับบริเวณโซนจังหวัดตราดของเรานะครับที่นาวิกรอบนี้ไม่เล่นไม่คุยก็คือเราทำลายไปแล้วรอบหนึ่งแต่เขมรก็ยังดื้อด้านยังมึนทึนอยู่นะครับยังไม่ยอมง่ายๆสุดท้ายเราก็เริ่มใช้กำลังผลักดันและเขมรก็ออกไปแต่โดยดีเพราะเนื่องจากพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นของไทยเราไม่มีอะไรที่เขมรจะแย้งมาได้เลยนะครับตามแผนที่ไหนก็ตามมันเป็นแผ่นดินในของเรากับจุดนั้นก็เรียกว่าเป็นความยอดเยี่ยมมากๆกับรอบนี้ของหน่วยนาวิกจังหวัดตราดโซนภาคตะวันออกของไทยเราส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับก็เป็นพื้นที่บ้านหนองจานเองเมื่อวานนี้ครับก็มีการอัปเดตออกมาพยายามที่จะเข้าไปขับไล่เขมรออกจากบ้านหนองจานทันทีกับหกสิบหกไร่ที่เราเนี่ยยังยึดคืนมาไม่ได้นะครับแต่ก็โดยเนื่องการชุลมุนอะไรหลายต่อหลายอย่างเราก็เลยถอยออกมาเพื่อเป็นห่วงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนไทยเราเองซึ่งเชื่อว่าหลังจากนี้บ้านหนองจานเองครับจะมีการผลักดันมากยิ่งขึ้นและก็จะมีการวางแผนเพื่อที่จะเอาชาวเขมรเนี่ยออกจากแผ่นดินไทยของเราได้สักทีสำหรับพื้นที่บ้านหนองจานเองครับการอัปเดตก็คงยังไม่มีมากมายเท่าไหร่ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีการถอนกำลังออกไปแล้วก็ตามแต่ก็ยังมีภาพจากทางฝั่งของเขมรครับว่ายังมีการสอดส่องทหารไทยเราครับในพื้นที่กาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เขมรก็มีการถ่ายคลิปสอดส่องติดตามความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะมีการเจรจาสันติภาพกันแล้วก็ตามอย่างที่ผมเคยบอกไปเลยครับเราจะไว้ใจเขมรไม่ได้ลับหลังเนี่ยเขมรทำได้ทุกอย่างจริงๆนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราล่าสุดที่มีอัปเดตออกมาส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งก็เป็นการประชุมกันบ้างนะครับที่จังหวัดอุดรมีชัยในประเทศของเขมรเองซึ่งก็เป็นการประชุม อาร์ บี ซี ครับระหว่างกองทัพภาคที่สองกับฝั่งของเขมรโดยการจัดประชุมครั้งนี้ครับจะเป็นการตกลงดำเนินการถอนอาวุธหนักแบบเป็นระยะนะครับเราก็มีทั้งหมดสามประเภทได้แก่ประเภท เอ ครับก็คือต้องถอนแบบเร่งด่วนนั่นก็คือระบบจรวดหลายลำกล้อง ประเภท บี ก็เป็นระบบปืนใหญ่ทุกชนิดเลยครับประเภท ซี ก็เป็นรถหุ้มเกราะและก็รถถังส่วนระยะเวลาครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้เนี่ยจะถอนอาวุธประเภท เอ ก่อนและก็ระยะที่สองครับตั้งแต่ยี่สิบสองพฤศจิกาถึงสิบสองธันวาคมครับจะเป็นการถอนอาวุธประเภท บี และก็ระยะที่สามนั้นในระหว่างวันที่ สิบสาม ธันวาถึง สามสิบเอ็ด ธันวาเนี่ยก็จะเป็นการถอนอาวุธประเภท สี่ ซึ่งตอนนี้ทุกขั้นตอนก็อยู่ภายใต้การตรวจสอบของคณะผู้สังเกตการ เอ โอ ที นะครับเพื่อความโปร่งใสและก็ตรวจสอบได้เขมรจะยึกยักไม่ได้เลยครับแต่อีกหนึ่งสิ่งที่เขมรนั้นยึกยักยังไม่ยอมหยุดก็คือล่าสุดครับปล่อยสงครามเฟคนิวใส่ไทยเราอีกแล้วซึ่งก็มีการอ้างว่าไทยเราครับใช้ปืนใหญ่เนี่ยยิงใส่เขมรในช่วงสู้รบแบบเป็นคลัสเตอร์ที่มันออกมาหลายต่อหลายลูกพร้อมกันซึ่งงานนี้โฆษกกองทัพบกเองก็ซัดเขมรไปว่านี่มัน fake news มากๆนะครับแม้ว่าไทยเราจะมีกระสุนแบบนี้แต่ว่าผลตรวจเนี่ยไม่ตรงกับข้อมูลทางเทคนิคของกระสุนแบบนี้เลยแม้แต่น้อยอ่ะอันนี้ก็เป็นการที่เราชี้แจงไปเขมรยังเล่นแง่ไม่เลิกนะครับยังมีการใส่ร้ายป้ายสีเราอย่างต่อเนื่องโดยเรื่องนี้ครับเป็นกองทัพบกไทยเราเองที่มีการตั้งข้อสังเกตออกมาว่าหน่วยทุ่นระเบิดของกัมพูชาเนี่ยมีการอ้างว่าไทยเราครับวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมได้มีการใช้ลูกระเบิด เอ็ม แปดสิบห้า ของกระสุนปืนใหญ่แต่เรื่องนี้เนี่ยเราก็มีการชี้แจงออกมานะครับว่ากระสุนชนิดนี้เนี่ยมีจริงในไทยนะแต่ว่าใช้เฉพาะกับเป้าหมายทางทหารเท่านั้นที่เป็นสิ่งปลูกสร้างที่แข็งแรงไม่ใช่พื้นที่ชุมชนส่วนอันที่สองครับเราบอกว่าลูกระเบิดย่อย เอ็ม แปดสิบห้า เนี่ยจะระเบิดอัตโนมัติไม่มีการตกค้างในพื้นที่และก็ไม่มีลูกปลายเหล็กกลมภายในแต่อย่างใดอันนี้เขมรอ้างมั่ว fake news นะครับส่วนข้อที่สามที่เราแย้งไปเนี่ยก็เป็นภาพความเสียหายของกัมพูชาที่เผยแพร่ออกมาไม่ว่าจะเป็นหลังคาและก็โอ่งน้ำพรุนจากสะเก็ดระเบิดซึ่งมันไม่สอดคล้องกับลักษณะของระเบิด เอ็ม แปดสิบห้า เลยนะครับที่มีแรงเนี่ยเจาะเกราะซึ่งจะทำให้เกิดการไหม้หรือว่าละลายของพื้นผิวได้งานนี้เราก็ตอบโต้ชัดเจนนะครับว่ามีโอกาสน้อยมากที่ เอ็ม แปดสิบห้า นั้นจะไม่ทำงานจนตกค้างและก็ภาพหลักฐานเนี่ยมันก็ขัดแย้งกับข้อสรุปทางนิติวิทยาศาสตร์ของกัมพูชาอย่างชัดเจนซึ่งเราก็ยังตอกหน้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับหวังว่ากัมพูชานั้นจะนำเสนอข่าวบนพื้นฐานของความจริงมากยิ่งขึ้นนะเพื่อให้เกิดความไม่เข้าใจผิดแก่สังคมและก็ส่งเสริมบรรยากาศของการลดความขัดแย้งระหว่างสองประเทศในช่วงที่มีการเจรจาสันติภาพกันแบบนี้อ่ะอันนี้เราก็ตอบโต้เขมรไปชัดเจนคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า ประหยัดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวมาตามติดตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับที่ต้องพูดถึงเลยกับการสร้างรั้วชายแดนไทยของเราล่าสุดครับมีความคืบหน้าออกมาซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับเราจะมีการสร้างรั้วในจุดที่เป็นพื้นราบก่อนซึ่งจะมีทั้งหมดเนี่ยสามลักษณะนะครับก็เป็นพื้นที่สันปันน้ำพื้นที่ราบและก็แนวลำห้วยตามธรรมชาติซึ่งพื้นที่ราบทั้งหมดนะครับมีความยาวประมาณห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรรวมถึงรอยต่อระหว่างจุดหลักเขตแดนไทยกัมพูชาที่ตกลงกันแล้วเนี่ยสี่สิบห้าหลักเขตและก็ตกลงกันไม่ได้ยี่สิบห้าหลักเขตนะครับหากมีช่วงไหนที่ตรงกัน เราก็จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบทันที โดยตอนนี้ครับเรามีการสำรวจพื้นที่จังหวัดจันทบุรีก่อนนะครับที่เป็นหลักเขต ห้าสิบสองถึงห้าสิบเก้า มีความยาวต่อเนื่อง แปด กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ ซึ่งจะเป็นการเริ่มสร้างในจุดที่ไม่มีปัญหาการพิพาทกันก่อน โดยก็คาดว่าเป็นจังหวัดจันทบุรีครับจะเป็นจุดแรกในหลักเขตที่ ห้าสิบสองถึงห้าสิบสี่ มีความยาวประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร จะเป็นจุดแรกนะที่เป็นการสร้างรั้วแนวชายแดน แล้วถ้าหากสำเร็จนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือทำให้พื้นที่ปลอดภัย โดยจะมีการเข้าเคลียร์ทุ่นระเบิด เพราะตอนนี้เนี่ยยังตรวจพบทุ่นระเบิดของเขมรที่เข้ามาฝังอยู่อย่างต่อเนื่องเช่นกัน โดยเราเองก็จะมีการตรวจสอบจะมีการลงพื้นที่ใช้เครื่องมือพิเศษนะครับเพื่อลากเส้นตรงมากที่สุดรวมถึงต้องปักท่อ พี วี ซี นะให้เป็นหลักหมุดชั่วคราวก่อนในระยะที่มีความห่างกันประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับเพื่อเห็นเส้นแนวหลังจากนั้นเนี่ยจะมีการเชิญกัมพูชาครับเข้ามาดูในพื้นที่ แล้วหากเห็นตรงกันปั๊บเนี่ยเราก็จะสามารถสร้างรั้วได้ สุดท้ายเนี่ยก็ต้องไปคุยกับเขมรก่อนนะครับถ้าเกิดเขมรว่าเฮ้ยพื้นที่นี้มันไม่ใช่เราก็ยังสร้างไม่ได้นะเออถือว่าเป็นเรื่องที่พรุงพรังกันพอสมควรนะครับเราจะสร้างรั้วเนี่ยมันก็สร้างไม่ได้เขมรต้องถามเขมรก่อนทุกทีเพราะถ้าเกิดไม่ถามก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ที่แน่นอนแล้วเนี่ยเราก็จะสร้างรั้วในเขตอธิปไตยของไทยเราไม่มีการล้ำเขมรอย่างแน่นอน ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งนะครับก็เป็นส่วนของกองทัพภาคที่สองครับในส่วนของจันทบุรีเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก แต่ว่ากองทัพภาคที่สองเองครับมีอยู่พื้นที่หนึ่งที่เราจะสามารถสำรวจและก็สร้างได้ นั่นก็คือพื้นที่ช่องจอมหลักเขตแดน สิบสี่ถึงสิบห้า นะครับเพราะว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่ราบ สามารถสำรวจและก็สร้างได้เลย ถ้ามีการเจรจากันแล้วนะครับส่วนอีกพื้นที่หนึ่งก็เป็นกองทัพภาคที่หนึ่งเป็นพื้นที่บ้านหนองจานหรือว่าบ้านหนองยาแก้วนะครับตอนนี้เนี่ยหลักเขตยังไม่ตรงกันนะครับฉะนั้นการสร้างรั้วอาจจะเป็นไปได้ยาก นี่เป็นรายงานจากโฆษกกองทัพบกเอง ซึ่งเราก็ต้องจะปักหมุดชั่วคราวไว้ก่อนนะครับเพื่อมาร์กจุดให้เห็นว่าเป็นแนวเส้นเขตอ้างอิง แต่ว่าถึงอย่างไรแล้วเราก็ต้องติดตามกันต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างรั้วพื้นที่ไหนก็ตาม ถ้าเกิดเป็นดินแดนของไทยเราเป็นเขตแดนของไทยเรา ก็ปิดกั้นเขมรมันเลย เชื่อว่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับในการทำให้ชายแดนกับฝั่งเขมรเนี่ยสงบลงจนได้ เพราะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของมา